สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ เป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านอายุรกรรมสาขาประสาทวิทยา ก็ทางด้านสมองนะครับ วันนี้สืบเนื่องจากว่าตอนที่ตรวจคนไข้ไมเกรนเนี่ย เอ่อ เวลาแนะนำหรือ เอ่อการให้ข้อมูลในการทานยาหรือรับประทานอาหารเนี่ย มันสำคัญแต่ว่ามันละเอียดมาก ก็อาจจะพูดในห้องตรวจเนี่ยไม่ได้ละเอียด เอ่ออย่างที่หมออยากให้ เอ่อให้เป็นนะครับ ก็ ก็อยากจะอัดคลิปนี้ไว้เผื่อคนไข้ตนเองและคนไข้ท่านอื่นเนี่ย อยากจะฟังรายละเอียดเกี่ยวกับโรคไมเกรนมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับทานยาป้องกันไมเกรน ก็เดี๋ยวจะอธิบายข้อมูลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไมเกรนนิดนึงนะครับ ไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่ เอ่อ เกิด เป็นโรคปวดหัวที่เจอบ่อยครับ โดยมากเนี่ยจะ ปวดหัวนำมาจากข้างใดข้างหนึ่งก่อน เช่นไม่ข้างขวาก็ข้างซ้าย ลักษณะปวดเนี่ยจะเป็น ตุบตุบตุบเหมือนชีพจรเต้นครับ เอ่อ และก็มักจะ ไม่ได้เป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าไม่ใช่ว่ามาจากข้างด้านขวา ข้างเดียวตลอดชีวิต หรือข้างซ้ายข้างเดียวตลอดชีวิต มันมักจะสลับขวาบ้าง มาจากซ้ายบ้างครับ แล้วก็ ความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ โดยมากจะปวดรุนแรงแล้วก็เกิน สี่ ชั่วโมง บางคนก็อาจจะมีอาการ เอ่อ นำมาก่อน เช่น แสงวิ่งเป็นใน ในเวลาเรามองเห็นวิ่งเป็นเส้น หยึกหยักหยึกหยัก หรือภาพหายก่อนหน้าที่จะปวดหัวก็มีครับ คราวนี้พอเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไมเกรนเนี่ย เอ่อ โดยมากเวลามาเจอหมอเนี่ย ก็มักจะปวดค่อนข้างเป็นมานานแล้วนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสเยอะเลยที่ คุณหมอจะพูดว่า เอ้ย เรากินยาป้องกันไมเกรนกันไหม ซึ่งในคนไข้ก็อาจจะ ตกใจนิดนึงว่า ปกติเรากินยาแก้ปวดไมเกรน และยาป้องกันไมเกรนมันคืออะไรนะครับ ก็จะอธิบายว่ายารักษาไมเกรนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือยาที่ปวดแล้วค่อยทาน ก็คือยาแก้ปวดต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่ พาราเซตามอลนะครับ มีกลุ่มยาแก้อักเสบอย่างเช่น ไอบูโปรเฟน นาโพเซนนะครับ หรือกลุ่มพวก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น ergot นะครับ เอ่อ พวกนี้ก็อาจจะมีหลายยี่ห้อที่เราทราบกันอาจจะไม่ได้ระบุไปนะครับ แล้วก็กลุ่ม triptan นะครับ ซึ่ง ergot กับ triptan เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นยาที่แก้ปวดที่เจาะจงกับโรคไมเกรน เพราะว่าโดยกลไกหลักเนี่ยมันคือ ทำให้หลอดเลือดเนี่ยไม่ขยายตัวนะครับ ไมเกรนเนี่ยเกิดจากปวดจากหลอดเลือดขยายตัว แล้วมันเลย รู้สึกปวดตามจังหวะชีพจรที่หลอดเลือดขยายตัว แต่ว่าตัวยาสองกลุ่มนี้มันจะทำให้หลอดเลือดไม่ขยายตัว ก็อันนี้ก็จะมีตัวยาใน ในแต่ละกลุ่มเนี่ยอีกอีกหลายตัวก็อ่า ก็แล้วแต่แพทย์ที่ท่านรักษาเลือกใช้ครับ แต่ว่าผมก็ต้องเกริ่นว่ากลุ่มทริปแทนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะจงกับหลอดเลือดสมอง มากกว่ากลุ่ม ergot ซึ่ง ซึ่งมันทำให้หลอดเลือดส่วนปลาย ของร่างกายในว่าอื่นมันหด ได้ด้วยนะครับ หลอดเลือดปลายนิ้วเหมือนที่มีในข่าวว่ามีปลายนิ้วคล้ำนะครับ อันนี้ในกลุ่ม ergot ก็จะมีมีข้อด้อยตรงนี้ มักจะถ้าเกิดว่ามียาตัวอื่นที่ไปทำปฏิกิริยากับมันนะครับ คราวนี้จะมาพูดละเอียดเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นยาป้องกันไมเกรน ซึ่ง กลุ่มนี้จะเป็นปัญหาเยอะ เพราะว่า ถ้าเราไปดูซองยาจะเห็นว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ยาโรคไมเกรนนี่ เนื่องจากว่ายาในกลุ่มนี้มัน ถ้าพูดเลยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ ยารักษาโรคไมเกรนตรงๆ มันเป็นยาที่ใช้อ้อมๆ จากโรคอื่นเอามาช่วยรักษาไมเกรนครับ ซึ่งก็เป็นเพราะว่ากลไกการเกิดไมเกรนมันสามารถรักษาได้ด้วยยาหลายตัวนี่แหละ มันก็เลยทำให้มันมียาหลายกลุ่มที่สามารถเอามารักษาได้ครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น กลุ่มที่ใช้บ่อยก็คือ อะมิทริปไทลีนนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มยาต้านเศร้าที่ง่วง อาจจะเหมาะกับ คนไข้ไมเกรนที่ ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ฟลูนาริซีน ก็คือยาแก้เวียนหัว ก็อาจจะเหมาะกับคนไข้ไมเกรนที่เวลาปวดแล้วชอบเวียนหัวมีด้วยนะครับ หรือกลุ่มที่ เป็นยากันชัก อย่างเช่น โทพิราเมต โทพิราเมตก็เหมาะกับคนไข้ ที่เราใช้ป้องกันไมเกรน ที่อาจจะใช้ยาแก้ปวดบ่อยมาก ต้องพึ่งยาแก้ปวดหลายวันในหนึ่งเดือน ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะในการ ลดการใช้ยาในแก้กลุ่มยาแก้ปวดนะครับ หรือ valproic acid ก็เป็นยากันชักเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะมี ตัวที่ใช้กันบ่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น verapamil นะครับ verapamil เป็นกลุ่มยาความดัน ซึ่งก็มีข้อดีในการป้องกันไมเกรนที่มีพวกออร่าหรือว่า มีภาพ หายภาพมีแสงก่อนนะที่จะปวดหัว แล้วก็มี propranolol ซึ่งเป็นยาความดันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งใช้ในการป้องกัน ปวดหัวตุ๊บๆได้ดี แล้วก็ไม่ง่วงครับนั้น มันจะมีความหลากหลายมากนะครับ ก็แล้วแต่แพทย์ที่ท่านดูแลเนี่ย พิจารณาแล้วว่าตัวนี้เหมาะกับท่านนะเขาโดยมากคุณหมอก็จะเลือกให้แล้วว่าบริบทของคนไข้แต่ละคนต่างๆกันครับนี้การใช้ยากลุ่มนี้ ก็คือทานทุกวัน ไม่ต้องรอให้ปวดแล้วทานก็คือทานเพื่อป้องกันก็คือทานทุกวันเลย จนกว่า แพทย์จะมีการปรับยาขึ้นปรับยาลงครับ ทานทุกวันไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดปวดก็ค่อยกินยาแก้ปวดกลุ่มแรกมาช่วยเป็นครั้งๆไป ซึ่งการรักษาอย่างนี้จะทำให้เราไม่ต้องทนปวดก่อนแล้วค่อยทาน ถ้าเรากินยาป้องกันเนี่ยเรามีโอกาสที่โรคมันจะสงบ จนไม่ต้องทานยาแก้ปวดเลยก็ ก็ ก็มีครับ เพราะเป็นการรักษาโรคครับ ไม่ใช่การกินยาแก้ปวด เอ่อ คราวนี้ก็ต้องลองดูข้อบ่งชี้ว่า เอ๊ะ แล้วเราถึงเวลาที่ต้องทานยาป้องกันไมเกรนหรือ หรือยังครับ ก็โดยมากก็มีหลักการกว้างๆว่า เอ่อ บางอาจจะปวดเกิน แปด วันต่อเดือน หรือ สอง วันต่อสัปดาห์ครับ คือปวดค่อนข้างบ่อย หรือเป็นคนที่ปวดแล้วปวดรุนแรงมาก ต้องลางาน เสียการเสียงาน เอ่อ ต้องหยุดงาน ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อย่างนี้ก็อาจจะพิจารณาว่า เออ กลุ่มนี้ปวดรุนแรงนะครับ ก็ ก็เหมาะ หรือกลุ่มที่กินยาแก้ปวดตอนบ่อยมาก ตอนเป็นไมเกรน เช่นเดือนหนึ่งจะกิน สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลข้างเคียงจากการกินยา แล้วก็ เอ่อ มันก็แสดงว่าเราก็ปวดบ่อยด้วย งั้นก็ต้องควรจะทานยาป้องกันได้แล้วนะครับ ก็ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะขอแนะนำคนไข้ เอ่อ ที่เป็นไมเกรนว่าถ้าเมื่อไหร่แพทย์ที่ท่านดูแลเนี่ยบอกว่า เอ่อ ทานยาป้องกันไมเกรนนะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าซองยาเนี่ยเขียนเป็นยาต้านเศร้า ยาแก้เวียนหัว ยาความดัน ยากันชัก กลุ่มนี้มันเป็นยาป้องกันให้เราทานทุกวันตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็พอโรคมันดีขึ้นคุณหมอเขาจะลดยาให้เองนะครับ ส่วนเวลาปวดเราก็กินยาแก้ปวด คุณหมอก็จะจ่ายอีกชุดหนึ่งว่า เออ ถ้าปวดเราค่อยทานนะ ไม่ต้องทานทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ การใช้ยาป้องกันไมเกรน แต่อาจจะมีคนถามว่า อ้าว ทำไม เอ่อ เราได้ยาฉีดป้องกันไมเกรนนะ อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มันจะมียากลุ่มใหม่ เดี๋ยวอาจจะพูดต่อๆไปนะครับว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นยาแก้ปวดที่ใช้ฉีดแก้ปวดเป็นครั้งๆอย่างนั้นแล้วครับ มันมียาป้องกันที่ฉีดเดือนละครั้งใต้ผิวหนัง แล้วก็สามารถป้องกันไมเกรนได้ เอ่อ เดือนละครั้ง ฉีดเดือนละครั้งก็ป้องกันไมเกรนได้ยาว โดยที่ไม่ โดยที่ทานยากินน้อยลง หรืออาจจะทาน หรืออาจจะไม่ต้องทานเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอ เอ่อ สรุปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณนะครับ